สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ผมก็มีของที่จะมาแกะกล่องนะครับรีวิวนะครับผมก็จะเป็นหม้อหุงข้าวของ Sharp นะครับผมก็ผมได้สั่งมาเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะผมอันนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับผมก็ของเพิ่งมาถึงได้เมื่อวานนี้เองเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สินค้าถูกแพ็คมาค่อนข้างที่จะดีเนาะ นี่นะครับ ก็ตัวนี้สั่งมาจาก Power Buy นะครับผมตัวนี้ ก็เป็นบริษัท Power Buy เนาะ นี่นะครับ โอเคมาถึง ก็เป็นร้านใน Shopee นะครับผม เรามาแกะกันเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นหม้อข้าวของ Sharp นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล KSP18E นะครับผม นะก็จะเป็น Electric Jar Rice Cooker นะครับผม นี่เนาะ ก็เป็นยี่ห้อ Sharp เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ Capacity นะครับก็เป็นความจุขนาด 1.8 ลิตรนะครับผม เป็น power consumption นะครับผม 600 วัตต์ นะกินไฟนะครับอยู่ที่ 600 วัตต์นะครับผม ตัวนี้รับประกัน 3 ปีนะครับผม มี ฉลากเบอร์ 5 นะครับเซฟ ประหยัดพลังงาน แล้วเราจะมาแกะดูภายในกัน วันนี้เขาก็แม็กกล่องมาอย่างดีนะครับผม ต้องแกะแบบไหน แกะดึงไปเลย นี่นะครับ นี่ ข้างในตรงนี้ก็จะมีวิธี เขียนบอกนะครับว่าอะไร ต้องอะไรเป็นอะไรเนาะแต่ละอย่าง แล้วก็เขาจะบอกว่าข้อแนะนำนะครับ โปรดอ่านคู่มือนะครับผมนี่นะครับ โปรดอ่านคู่มือก่อนการใช้งานนะครับผม แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเนาะ นี่นะครับก็ว่ารายละเอียดภายในกล่องแล้วก็มีถ้วยตวงมีหม้อในมีหม้อข้าวเนาะแล้วก็มีฝาในคู่มือการใช้งานประกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ภายในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เนาะ ก็ แพ็คมาด้วยโฟมนะครับ นี่ ถือว่าค่อนข้างรูปทรงค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบนี้เลยข้างในก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีแค่โฟมเนาะ นี่ไม่มีอะไรละ นี่นะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นหม้อหุงข้าว ของ Sharp นะครับขออนุญาตซูมเข้าไป นี่นะครับอย่างที่ผมบอก ก็จะมี รับประกันนะครับ3 ปีนะครับผม เขาบอกว่าแผ่นทำความร้อนหม้อหุงข้าวนี่ครับรับประกัน3 ปี เฉพาะสินค้าที่จำหน่ายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็น อะไรนะสติกเกอร์ กรุงไทยการไฟฟ้านะครับผม ก็จะมีมก.นะครับผมนี่เนาะก็จะมีข้อควรระวังนะครับอย่าเอามือเข้าใกล้ ช่องระบายไอน้ำนะครับขณะหุงเพราะว่ามันร้อนมากนะครับนี่ ช่องตรงนี้นะครับนี่นะ มันจะเป็นไอออกมาเนาะ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้รูปทรง ก็จะมีฉลากเบอร์5นะครับผมตัวนี้เราซูมเข้าไปให้เพื่อนๆดูว่ามัน กินไฟหรือว่าค่าไฟเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ก็เบอร์5เนาะ ฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพพลังงานนะครับผม ค่าไฟฟ้าต่อปีจะอยู่ที่464 บาทต่อปีก็ถือว่าประหยัดนะครับผมค่าประสิทธิภาพร้อยละ 89.56 ยี่ห้อ Sharp นี่นะครับขนาด600 วัตต์ 1.8 ลิตรนะครับผม ก็จะมีเว็บไซต์ให้ดูนะครับผม เราสามารถเข้าไป search ดูได้ตัวนี้ก็เป็นระบบ manual เนาะ ก็ไม่ได้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผมชอบระบบ manual คือมันทนดีนะครับผมนี่นะ ก็ กดได้ เพราะว่ายี่ห้อ Sharp เนี่ยผมว่ามันทนดีนะ มันใช้งานขนาดผมซื้ออันแบบเล็กๆมาที่แบบมันไม่ใช่รูปทรงแบบนี้ที่มันเป็นแบบธรรมดาที่เขาใช้เมื่อก่อนนะครับก็คือทนมากครับยี่ห้อนั้น โอเค ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ช่องนี้มัน เปิดอะไรได้ คุบ กดเหรอ เราไม่รู้นะครับว่าช่องนี้เราเก็บอะไรได้ ค่อยเปิดแล้วก็จะมีสายไฟอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่สายไฟอ๋อสายไฟดีนะครับคือมันสามารถดึงออกมาได้เลยนี่นะฮะ ดึงออกมาได้เลยนะครับ จะยาว ประมาณเดี๋ยวผมลองดูนะมันยาวเท่าไหร่ สายไฟยาวน่าจะประมาณ 1 เมตรนะครับผมสายไฟยาว 1 เมตรเนาะก็ถือว่า ไม่ค่อยยาว เท่าไหร่ ก็ถือว่าอาจจะเพียงพอต่อการใช้งานถ้า เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเอาหม้อหุงข้าวตั้งนะครับ ห่างจากปลั๊กก็ต้องใช้ปลั๊กสามตานะพ่วงนะครับ ตรงตูดมันนะผม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะผมนี่นะ ผมให้อ่านเลยว่าเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะผม Automatic Jar Rice Cooker นะผมรุ่นโมเดล KSP18E นะผมความจุ 1.8 ลิตรนะครับผม ใช้แรงดันไฟ 220 โวลต์ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ ขนาด 600 วัตต์นะครับผม นี่เนาะข้อแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้ คู่มือน่าจะ อยู่ข้างในหม้อหุงข้าวนะครับผมตัวนี้ผลิต 27/03 ปี 2023 นะครับผม ก็เป็นของใหม่นะ เวลาเราจะเปิดเราก็กดตรงนี้เลยนะครับผมปุ๊บนี่ก็เปิดขึ้นมาเลย นี่นะครับผมก็ ถือว่าค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาในครับปิด ข้างในก็จะเป็น ตัว หม้อข้างในแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับของใหม่ดี ค่อนข้างถือว่าโอเคเลย นี่นะครับ จะมีหม้อข้างใน นี่ ห่อถุงมาแล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม มีหม้อ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวตวงให้นะผมตัวตวงก็จะบอกนะว่า ขนาดเท่าไหร่บ้างนะผมนี่ ตั้งแต่ 40 80 120 160 นะครับ ก็ตวงตามนี้นะผม นี่เราก็จะมีคู่มือนะครับผม สิ่งสำคัญก็คือน่าจะเป็นคู่มือนะครับว่าเราต้องใช้งานหม้อหุงข้าวยังไงนะครับผม เนาะ ก็จะบอก นี่เป็นภาษาไทยนะครับผม บอกเป็นภาษาไทยเลยก็ง่ายต่อการ ใช้เนาะ นี่เขาก็จะบอกว่าวิธีหุงเนาะ ต้องใส่อะไรยังไงนะครับผม แต่วิธีหุงนี่เราน่าจะ รู้กันเองนะครับ ก็จะมี วิธีการต่อสายดินด้วยนะครับหม้อหุงข้าวนะ เพื่อป้องกันการไฟดูด นะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็มี บัตรรับประกันนะครับสินค้าเนาะเราก็สามารถที่จะเขียนไปได้นะผม เขาบอกว่าโปรดเก็บบัตรรับประกันนี้ไว้กับท่าน และเมื่อต้องการรับบริการโปรดนำบัตรรับประกันนี้พร้อม ใบเสร็จรับเงินไปแสดงด้วยทุกครั้งนะผม แต่ว่าใบเสร็จผมได้มาหรือเปล่า ใบเสร็จไม่น่าจะได้มา หรือได้มา ไม่เห็นมีใบเสร็จ ใบเสร็จอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ต้องเก็บไว้ด้วยเนาะ หม้อข้าวก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ข้างในก็จะไม่มีอะไร ก็จะแบบ เป็นหม้อธรรมดาของใหม่กิ๊บเลยนะผม หม้อก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับ หม้อหนา ไม่บางอะไร นี่เราก็จะมี ข้างในบอกปริมาณ นี่นะครับ นี่บอกปริมาณ ว่าเราจะต้องใส่น้ำเท่าไหร่ ยังอะไรยังไงนะ โอเคนะผม แล้วผมขออนุญาตไป ล้างหม้อนะแล้วก็จะมา หุงให้เพื่อนๆดูนะครับว่า หุงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับข้าวมันจะ ชุ่มฉ่ำน่ากินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนหุงกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็ได้ เอาหม้อไปล้างแล้วก็ใส่ข้าวนะครับ2ป๋องนะครับ กับอีกนิดนึงนะผมนี่นะเดี๋ยวเราก็จะไปใส่น้ำแล้วก็จะมาใส่หม้อข้าวหุงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการ เอาข้าวไป ซาวนะครับแล้วก็ทำการใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาหุงกันเลยนะครับแล้วก็ กดฝานะครับเปิดนะแล้วก็ เอาไปใส่เลยนะครับผมแบบนี้ โอเคนะผมแล้วเราก็ ปิดฝานะผม นี่เนาะ แล้วก็ผมก็ต่อปลั๊กมานะผม ก็จะดึงสายไฟที่อยู่ตรงตูดมันนะครับเราก็เอามาเสียบเลย โอเคนะผมจากนั้นเราก็กดสวิตช์ไฟ นี่นะครับ เราก็กด คุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่มันหุงเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ อาจจะต้องมีการ รีนะครับผมเร็วนิดนึงครับผมรีเวลาเนาะก็ เพื่อนๆอาจจะเห็น ตอนที่มันแต่ผมจะตัดภาพไปตอนที่มัน หุงเสร็จเลยนะครับผม ก็อาจจะ รีข้ามไปเลยนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้หม้อหุงข้าวก็เริ่มที่จะ ร้อนแล้วนะครับนี่ครับ กำลังเดือดๆกันเลยเนาะ นี่นะ ค่อนข้างที่กำลังจะเดือดเนาะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีได้นะครับผม10 กว่านาทีเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มัน สุกแล้วเนาะ ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมข้าวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมตอนที่เสร็จแล้วเลยเนาะ ตอนนี้ก็หม้อหุงข้าวก็ได้ทำการ ดีด ครับมาที่เดิมแล้วนะครับผมก็คือสุกแล้วนั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ เรามาดูกันเลย นี่นะครับ โอ้ เมื่อกี้นี่มันเป็นไอเนาะ อ๋อผมรู้แล้วข้างหลังมันน่าจะเป็นตัวเก็บน้ำ แบบน้ำล้นออกมาอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อกี้นี้น้ำมัน ไหลลงตรงนี้นะ คือมัน ที่ผมบอกว่าข้างหลังอ่ะมันจะเป็น เหมือนเป็นคล้ายๆฝาเปิดออกน้ำก็จะไหลลงนะมันเป็นไอน้ำไหลลงปุ๊บ มันก็จะไปกองที่อยู่ข้างหลังเราสามารถเปิดออกได้ ก็เขาก็คิดค้นมาเนาะ ก็โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคนะผมก็ข้าวก็ สุกดีเนาะ มาดูใกล้ๆกันเลยครับผมนี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซูมไป นี่นะครับ ข้าวก็ สุกดีนะครับผมนี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับผมก็เป็นยี่ห้อของ Sharp นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบสนใจกำลังหาหม้อหุงข้าวใช้งานนะครับดีๆสักตัวหนึ่งก็รุ่นนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าจากที่ผมเคยใช้ของยี่ห้อ Sharp มาถือว่าทนนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานเนาะ หุงข้าวก็สุกดีนะครับผมก็ไม่มีแบบ แข็งหรืออะไรนะอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับว่าเราใส่ข้าวยังไงนะครับใส่น้ำน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับตัวบุคคลด้วยนะว่าจะ ใส่ข้าวยังไงนะครับใส่น้ำน้อยเกินไปหรือเปล่านะหรือว่าใส่น้ำพอดีถ้าใส่พอดีเนี่ยการหุงก็จะแบบหุงออกมาได้ดีนะผมก็ข้าวก็จะแบบนุ่มพอดีเนาะถ้าใส่น้ำน้อยก็อาจจะแข็งเนาะไม่ว่ายี่ห้อแบบหม้อหุงข้าวจะดีแค่ไหนถ้าใส่น้ำไม่ ตามตรงตามสัดส่วนหรือปริมาตรของมัน มันก็จะสามารถ แบบแข็งแบบไม่ได้แบบตามที่เราต้องการนะครับผม ก็หม้อหุงข้าวตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำเนาะเพราะว่ามันด้วยรูปทรงมันก็โอเคนะครับดูทรง สวยดีเนาะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวก ปุ่มกดอ่ะมันไม่มีเนาะตอนนี้มันจะเป็นแบบกด manual เอานะครับผมก็ใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรมากสำหรับหม้อหุงข้าวตัวนี้เนาะก็มีประกันให้3ปีแล้วก็มีฉลากเบอร์5ด้วยนะก็มั่นใจได้ว่าตัวนี้ประหยัดพลังงานแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคลิปนี้นะถ้ามีประโยชน์เนาะผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผมไว้คลิปหน้าผมจะมาแกะกล่องรีวิวอะไรอีกก็รอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลากันไปก่อนครับ